โอ้ ลงทานก็ มีผู้จองขยับขึ้นมาเรื่อยๆลูกหลาน และก็วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2567 ขึ้น 10 ค่ำ เดือน 5 ปีมะโรง พระทั้งหมด 39 รูป สามเณร 1 รูป โอ้มีสามเณรด้วยวันนี้วะ ลูกศิษย์ใครวะ และมีนาคหนึ่งอย่างเก่า ลงมาฉัน 34 งดฉัน 5 ตามรายงานของพระ แล้วก็วันพรุ่งนี้ หลวงพ่อก็คงจะได้ไปขอนแก่นลูกหลาน ไปขึ้นไป ศาลอุทธรณ์ ท่านนิมนต์พระสงฆ์ เจริญพระพุทธมนต์ ศาลอุทธรณ์จังหวัดขอนแก่น หลวงพ่อคงจะได้ออกแต่เช้ามืด ไปที่ขอนแก่นวันพรุ่งนี้วันที่ 19 บิณฑบาตฉันเช้า ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 4 พี่น้องชาวขอนแก่นอยู่ ในละแวกนั้นก็ ได้ยินแล้วก็ศาลก็เป็นของสาธารณะอยู่แล้วเป็นของกลางอยู่แล้ว เป็นของทุกคนอยู่แล้วนะ ขอเชิญพี่น้องลูกหลานทุกคนนะ ไปร่วมกัน ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงหลวงพ่อนะ <laughs> ขอเชิญไปร่วมกันที่ ศาลอุทธรณ์ สืบสอบถามดูก็ได้ทุกวันนี้สืบสอบถามง่าย ยกหูโทรศัพท์เก้งเดียวเท่านั้น <laughs> ไม่ต้องยกหูหรอก พอยกมากับพิมพ์ตัวหนังสือเข้าไปในโทรศัพท์เท่านั้นก็บอกมาแล้ว ลงกูเขาก็บอกทันทีเลย ผู้ที่รู้เรื่องนะแต่หลวงพ่อไม่รู้เรื่องหรอก หลวงพ่อทำไม่เป็นถามนั่นถามนี่นะ แล้วก็เมื่อฉันจังหันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงจะมี ภาระ นิดหน่อยที่ขอนแก่น เกี่ยวกับ คณะแพทย์อาจารย์หมอทั้งหลายที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ จังหวัดขอนแก่นจากนั้นก็มาพักที่ถ้ำกองเพล คืนวันที่ 19นะพักที่ถ้ำกองเพลลูกหลาน และก็วันที่ 20 บิณฑบาตฉันเช้าที่ถ้ำกองเพล แล้วก็เดินทางลงไปกรุงเทพ พอฉันเสร็จแล้วตอนบ่ายๆเที่ยงๆบ่ายๆไปพักที่สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย3แล้วก็วันที่21จะมีการ ทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อหาทุนและสมทบทุน ที่ทางอาจารย์ มาอาจารย์โรงพยาบาลศิริราชนะศิริราช จะออกหน่วยที่ประเทศภูฏาน ประมาณจากเดือนพฤศจิกาหรืออะไรนะหลวงพ่อก็จำไม่ชัดนะ อันนี้ยังคอยสืบสอบที่หลัง แต่ขนาด วันที่นะหลวงพ่อยังพูดผิดผิดถูกถูกนะลูกหลานแต่พูดไปมันก็ ถ้าพูดไป <laughs> มันผิดไปนะลูกหลานก็ต้องสืบสอบดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะ แต่เรื่องราวข่าวมันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะ ไปประเทศภูฏานเพื่อจะหาสมทบทุน หลวงพ่อก็เห็นด้วยเพราะหลวงพ่อเนี่ยเป็นพระ สาธารณะของลูกของหลานอยู่แล้วล่ะนะ อย่างไงที่จะเป็นประโยชน์ต่อ สาธารณะเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อโลกนะ หลวงพ่อกฐินก็นะเข้าไปช่วยเข้าไปดูไปแลอย่าง ปะทาป่าสามัคคีข่าวนี้แหละ ก็ไม่ใช่ผู้หนึ่งผู้ใดแต่สำหรับประเทศที่ ท่านดังด้อยอยู่ ยังไม่มีแพทย์มีหมอ ไม่มีแพทย์มีหมอทำลักษณะอย่างนี้ได้ ก็ว่าศิริราชของเราก็เป็น ตัวหลัก เพื่อไปทำแล้วก็เป็นการแนะแนวแนะนำ สอนแพทย์สอนหมอในตัวเพื่อให้เขาทำได้ ต่อไปนะครับเขาก็จะทำได้เพราะเขาได้ เรียนรู้นะวิธีการทำพอไปเห็นทำเสร็จแล้วเขาก็กลับคงจะส่งคนมาเรียนอีก เพื่อในรายละเอียด จากนั้นเขาก็ไปทำเองได้นี่นะอันนี้คล้ายๆกับ สาธารณประโยชน์ เป็นความสุขทั่วโลกดีเหมือนกันนะ ดีกว่าที่จะสร้างศัสตราอาวุธไปเข็นฆ่ากันใครๆก็กลัวตายอย่างที่หลวงพ่อพูดเมื่อวานเนี่ย อันนี้ไปทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติหลวงพ่อเห็นด้วยนะ แต่หากว่าผู้ใดจะไปสร้างโรงงาน สร้างศัสตราวุธเพื่อฆ่าคนอื่นนะ ให้หลวงพ่อไปทอดผ้าป่าโอ้ยเมืองผมพ่อไม่เอาหรอก ดึงแขนกับแขนขาดดึงขากับขาขาด ไม่ไปแล้วไม่เห็นด้วยว่าไป แต่ถ้าว่าไป ทำประโยชน์คุณประโยชน์ให้กับ โลกอย่างที่ โรงพยาบาลศิริราชนี่ที่ท่านมีความประสงค์อย่างไรหลวงพ่อเห็นด้วยอย่างมาก เพราะคำคุณประโยชน์ให้กับ พี่น้องประชาชนชาวโลกถึงจะไม่ใช่ประเทศไทยก็เถอะนะ ประเทศไหนๆเขาก็ต้องการความร่มเย็นเป็นสุข ด้วยกันทั้งนั้นแหละนะ นั่นแหละหลวงพ่อคงจะไปร่วมหาทุนสมทบทุน ให้กับโรงพยาบาลศิริราชวันที่ 21 นะลูกหลานนะ พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครอยู่ในละแวกขอเชิญทุกคนนะ มาร่วมกัน ลงขันกันคนละมากคนละน้อยเพื่อหาทุนให้กับ โรงพยาบาลศิริราชแต่บัญชีก็มีแล้วล่ะนะแต่หลวงพ่อจำเลขที่บัญชีไม่ได้ บัญชีของวัดป่าบ้านตาดนั่นนะ ถ้าว่าผู้ใดเคยทำมาคราวก่อนครั้งก่อนก็คงจะรู้ละ ว่าบัญชีไหน แต่ทุกวันนี้ก็ยังว่านะถ้าลูกหลานอยากจะทำบุญก็ โทรถาม เก่งเดียวเท่านั้นแหละศิริราช บัญชี สมทบทุนผ้าป่า วัดป่าบ้านตาด เพื่อจะหาทุนสมทบทุน ไปประเทศเนปาลไปประเทศภูฏานแต่ก่อนเป็นประเทศเนปาลนะ แต่บัญชีเดียวอย่างปีบัญชีนั้นแหละบัญชีประเทศเนปาลนั่นนะยังอยู่ยังไม่ปิดนะ แต่นี่เอามาใช้ประเทศภูฏานบัดเนี่ย แล้วก็วันที่ 21 ทอด ผ้าป่าสามัคคีที่สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย 3 วัดหลวงตาเรา จากนั้นหลวงพ่อก็คงจะกลับวัดตอนบ่ายๆนะลูกหลานนะกลับวัดเลยนะทีนี้เพราะเหตุไรเพราะ วันที่ 27นี่ก็ 26 27นี่ก็ งานในวัดของเราก็เต็มมือเหมือนกัน เพราะนั้นพาลูกพาหลานอยู่ในวัดก็ ช่วยๆกันแบ่งกัน พระผู้ใหญ่ กุฏิหลังไหน กุฏิหลังไหน ที่พักอย่างไร ช่วยๆกันทางในครัวก็เหมือนกันนั่นแหละ พี่น้องประชาชนฟังดูแล้วก็จะมามากพอสมควรเนี่ยนะลูกหลานนะ แล้วก็พวกเราที่เป็นเจ้าของบ้านก็ช่วยๆกันดู ผู้ที่จะดูแถว ทางหน้าวัดพวกทำความสะอาดปัดกวาด ที่ไหนๆก็พยายามดูให้ เรียบร้อยที่สุดนั่นแหละแล้วก็พร้อมกันก่อน เรื่องน้ำ นี่เป็นปัจจัยสำคัญนะลูกหลานนะ น้ำแล้วก็ห้องน้ำห้องส้วม เรื่องน้ำเป็นปัจจัยสำคัญอย่างมากๆเรื่องน้ำต้องช่วยกันดู อย่าไปคิดว่าลูกลอยมันเต็มนะบางทีลูกลอยมันค้างก็มีนะ ลูกลอยมันค้างก็มีเพราะนั้นต้องขึ้นไปดู ไปเช็คดูให้ถี่ถ้วนให้เห็นกับตาว่าน้ำมันเต็มจริง ไม่ใช่ว่ามองขึ้นไปเห็นลูกลอยมันบางทีลูกลอยมันค้างมันติด เกิดว่าน้ำมันเต็ม มันพอ งานขึ้นมาน้ำมันแห้งนะมันเป็นแต่โง่ทั้งนั้นแหละ เพราะอะไรเพราะ เราขาดความรอบคอบนะ ไปเชื่อแต่ลูกลอยว่ามันเต็มอยู่ที่ไหนที่ไหนนะลูกลอยมันค้างฮะ สิ่งเหล่านี้มันต้องได้ดูหมดนะลูกหลานนะหลวงพ่อในสอนนะสอนไม่ใช่สอนแบบ ธรรมดาบอกธรรมดานะ เพราะหลวงพ่อเคยมีประสบการณ์มา อย่างโชกโชนมามากต่อมากแล้วนะเพราะนั้น อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน มันจะจนใจเราทีหลัง การพูดจาพาทีของมันทุกวันนี้ลูกหลานพูดอะไรออกไปทุกวันเนี่ยหลวงพ่อฟังเรื่องพุทธศาสนาเนี่ย มีแต่ชี้นิ้วไปข้างหน้า เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างงู้น แต่บางคนบางครั้งบางคน บางตัวของคนผู้ชี้เนี่ยบางทีก็ <laughs> ยิ่งกว่าอะไรอีก ยิ่งกว่าสกายด็อกอย่างที่ว่า <laughs> มันมีมากมายหลายๆอย่าง นี่หลวงพ่อไม่อยากจะพูดถ้าพูดลงไปแล้วมันดูมันไกลอยู่ แต่มีแต่เตือนเท่านั้นแหละ อย่าไปหาชี้นิ้วออกไปข้างนอกจนมากก็จนเกินไป ให้โอปนยิโกให้มองเข้ามาหาตัวเองบ้าง ทุกคนมันมีความผิดทั้งนั้นแหละ มีผิดมีถูกแต่บางทีมันก็ผิดมาก อย่างบางทีผิดต้นบัญญัติพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระสุทินะ เป็นต้นความผิด พระสุทินะเป็นต้นความผิดพระพุทธเจ้าก็ตำหนินะ พอตำหนิเสร็จแล้วนะ ภูมิลุกขะเทวดา จะต่อถึงอินถึงพรหม ทุกหมู่เรา ก็แช่งซ้อง บอกว่าประกาศขึ้นมาพระพุทธศาสนามีมนทิน ไม่ใช่จะมีแต่อริยะนะไม่มีแต่ความ เป็นพระอริยะบุคคลนะ พระโสดาสกทาคานาคาพระอรหันต์นะ มีมนทินเกิดขึ้นแล้วในพุทธศาสนาคือท่านสุทินะ ทำผิด สิกขาบทข้อที่หนึ่งในทางพระพุทธศาสนา แต่ที่ท่านก็ไม่ได้เจตนานะแต่พระพุทธเจ้าก็ ว่าตำหนิ ท่านสุทินะทำไม่ถูกต้อง ท่านสุทินะก็ยอมรับ แต่ที่ยังไงท่านก็มีความทุกข์ในใจของท่านเหมือนกันไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ที่ท่านทำลงไปแล้วเพราะท่านไม่มีเจตนาที่จะทำความลบหลู่เสียหายต่อพระพุทธศาสนา แต่ในตำราในพระไตรปิฎกท่านก็พูดว่า นายพืชพันธุ์ นายพืชพันธุ์เนี่ยตั้งชื่อว่านายพืชพันธุ์นะลูกของสุทินะนะ แต่คือผู้แม่ก็ได้ไปบวชในพุทธศาสนาเหมือนกันแม่ของ ที่เป็นคู่ชกของท่านสุเทน เป็นคู่ชกของท่านสุทินไปบวชเป็นภิกษุณี ท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะ ในพระไตรปิฎก และก็ลูกนายพืชพันธุ์ที่เป็นลูกของท่านสุทินท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์ แต่ท่านสุทินนี่คล้ายๆกับวิตกกังวล ว่าตัวเองไม่น่าจะทำอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นต้นบัญญัติอย่างนี้ ท่านก็เสียใจของท่านเหมือนกัน เมื่อท่านตายไปแล้วตกนรกนะตกนรกไปชั่วระยะหนึ่ง เพราะอะไรเพราะ ท่าน มีใจวิตกกังวลใจห่อเหี่ยวใจเศร้าหมองให้พูดง่ายๆใจวิตกกังวลในเรื่องนี้ ท่านไปตกนรกซะก่อน ป่านนี้ก็คงจะได้ขึ้นละมั้งนะ อันนี้ก็ในพระไตรปิฎกที่ท่านได้พูดได้กล่าวเอาไว้สรุปแล้วก็คือบางสิ่งบางอย่าง มันก็ชั่ววูบชั่ววาบก็มีแต่มันเร็วไปแล้วมันชั่วไปแล้วนะบางครั้งบางคราว เราก็ไม่ควรจะกระหน่ำซ้ำเติมจนเกินไปให้มองเจ้าของบ้าง <laughs> หลวงพ่อว่า ทุกคนให้มองเจ้าของบางที่ บางสไตล์มัน ยิ่งกว่าลิงยิ่งกว่าหมายิ่งกว่าสัตว์สาราสิงอีกต่างหาก มนุษย์มนามันฉลาดแต่มันฉลาดทุกอย่างนะ อย่างหลวงตามหาบัวว่านะพอมาพูดถึงข่าวเรื่องนี้เท่าไหร่หลวงพ่อก็ ไปฟังเทศหลวงตาขึ้นมาหลวงพ่อก็หลวงตาได้พูดถูกว่ะพูดตรงว่ะ แต่หลวงพ่ออินเนี่ยไม่กล้าพูดถึงขนาดเหมือนหลวงตาหรอก แต่พูดเตือนชุมชนและสังคมให้ได้รับรู้รับทราบว่า อย่าไปมองแต่หน้าเดียวแต่มองไปข้างหน้าอย่าไปดูถูกพุทธศาสนา อย่าไปประจานพุทธศาสนาจนเกินไปนะ แต่เรามองหน้าเดียวมันเสียหายนะเสียหายพุทธศาสนานะ มันไม่ใช่เสียหาย ธรรมดาถ้ามันเสียหายพุทธศาสนาเป็นเสียหายสิ่งที่เคารพสักการะ มันเสียหายจุดนั้นแล้ว การที่จะพูดการที่จะกล่าวการที่จะลงข่าวอะไรก็ตามเราต้องมองมันเสียหายไหม ถ้ามันเสียหายวงการมากเกินไปมันก็ไม่คุ้มค่าในการลงตัวเองได้ประโยชน์ก็จริงอยู่แต่ว่ามันเสียหายคนอื่นนะ ถ้าว่าเขาเอาเรื่องของตัว ในมุ้งในหมอนเอา มาประจานดูสิ มันเป็นยังไง มันหลายยิ่งกว่าอะไรอีกอย่างที่ว่านะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นะ พอประมาณ ก็ พอน่าจะเพียงพอหลวงพ่อว่านะลูกหลานทั้งหลายทั้งปวงนะ แต่หลวงพ่อเองไม่ได้ปกป้องหรอกปกป้องความเลวความชั่วนะ แต่ว่าปกป้องพระพุทธศาสนาเท่านั้นแหละถ้าเราไปตำหนิติฉินนินทา จนเกินไป หัวปักหัวปั๊มจนเกินไปแต่ไม่มองตนเองซะเลย อันนั้นไม่น่าจะถูกนะ มันต้องมองตนเองด้วย โอปนยิโกโอปนยิโกไว้อยู่เสมอ ถ้าเราเป็นโอปนยิโกไว้แล้วนะ การที่จะพูดจะกล่าวออกไปข้างนอกนะเราก็ต้องได้ ปิดปากไว้บ้าง ไม่พูดเต็มปากเต็มคำ น้ำท่วมปากเราพูดอย่างลักษณะอย่างนั้นนะ อย่างพระเยซูนะ พระเยซูหลวงพ่อได้อ่าน ในตำรับตำรา ในศาสนาพระเยซู แต่ก่อนผู้หญิงทำผิด มีชู้มีหลายผัวลักษณะอย่างนั้นนะ เขาก็จับมามัดในต้นไม้ ใช้ก้อนหินอะไร เหวี่ยงบางทีก็ถึงตาย คนทั้งหลายทั้งบ้านทั้งเมืองเอาก้อนหินมาว่าเป็นคนหญิง คนเลวคนชั่ว โยนมาใส่ขว้างมาใส่ จนตาย แต่พระเยซูบอกว่าไม่น่าจะถูกนะ น่าจะให้ความเป็นธรรมสำหรับเขา วันหนึ่งวันหนึ่งเขาก็จับผู้หญิงที่เลวอย่างที่ว่านั่นนะ อย่างผู้หญิงที่เลวออกนอกลู่นอกทาง จับมาเขาจะมัดใส่ต้นเสาต้นไม้ไว้ คนทั้งหลายก็ลุมมาดู จะมาขว้างก้อนหินใส่อย่างที่ว่าเพราะผู้หญิงเลวใช่ไหมล่ะ พระเยซูก็ประกาศขึ้นมาว่าอันนี้ให้พวกเราไปอ่านดูนะ อันนี้หลวงพ่อได้อ่านแบบไกลๆอาจจะตำราอาจจะผิดก็ได้อาจจะถูกก็ได้นะ พระเยซูประกาศว่าอ้าวท่านผู้ใด ที่จะเหวี่ยงก้อนหินขว้างค้อนใส่ก็ตามนะกับผู้หญิงคนนี้นะที่มัดอยู่ในต้นเสาเนี่ยต้นไม้เนี่ยนะ ถ้าผู้ใดมอง ตั้งแต่เกิดมาข้าพเจ้าไม่มีความผิดเลย เรื่องต่างๆคิดก็ถูก ทำก็ถูกพูดก็ถูก ไม่มีผิดเลยนะ อ้าวผู้นั้นแปลว่าบริสุทธิ์ บริสุทธิ์เหนือกว่าผู้หญิงคนนั้นให้เขวี้ยงขว้างค้อนก้อนหินใส่ก็ได้ แต่ถ้าว่าผู้ใดยังคิด มองตนเองว่า ข้าพเจ้าคิดเนี่ยก็ไปทางเลว บางทีก็ทำก็ทำเร็วบางทีก็พูดก็พูดเร็วอยู่บางครั้งบางคราว ถ้าว่าตัวเองยังเลวอยู่ยังไปโยนก้อนหินไปขว้างค้อนใส่คนอื่นเขานั้นอันนั้นไม่น่าจะถูกนะเพราะตัวเองก็มีความผิดเป็นมลทินอยู่แล้วนะ เพราะนั้น ถ้าผู้ใดก็ตามถ้าเป็นผู้บริสุทธิ์จริง ให้ขว้างค้อนใส่ผู้หญิงคนนั้นได้นะ นี่แหละอันนี้คือท่านให้ความเป็นธรรมนะ พอสุดเสร็จแล้วก็ <laughs> ไม่มีแต่ใครก็มองตัวเองทีนี้ มันก็จะคิดดีทำดีพูดดีได้ยังไงตลอดไปใช่ไหมล่ะบางทีคิดอยากจะฆ่าคนบางทีคิดทางเลวบาง ไม่รู้คิดอะไรต่อมีอะไรแต่ละวี่แต่ละวัน และก็การกระทำของตนเองมีที่ลับบางมีที่แจ้งบาง บางทีก็พูดออกไปกันเนี่ยนะพูดไม่สำรวมปากบางอย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่มีใครกล้าทำ เพราะเหตุไรเพราะมองตนเองแล้ว ไม่บริสุทธิ์พอนะ จากนั้นทางเอาไปปล่อยไม่มีใครทำ พอปล่อยเท่านั้นผู้หญิงคนนั้นก็คงจะวิ่งเตลิดเปิดเปิงเตลิงเปิงเปิด ขนาดเป็นตายเป็นดวงวิญญาณแล้วก็คงจะวิ่งอยู่มั้ง <laughs> เพราะกลัวตายนะ นี่แหละ อันนี้สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงนะ ที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเป็นอุทาหรณ์เป็นแนวความคิด เตือนชุมชนและสังคม อย่าไปมองข้ามแต่คนอื่นอย่าไปมองแต่คนอื่นมากเกินไป ให้มองตนเองบ้างโอปนยิโกอย่างที่ ท่านพระเยซูพูดนะให้มองตนเองบ้าง คิดทำพูดของตนเองบ้าง ถ้าว่าไม่คิดจุดนี้นะลูกหลานนะมันมองแต่คนอื่นไม่ต้องเกินผิดผิดผิดอยู่ตลอด <laughs> ใจของเราก็มีแต่ร้อนร้อนอยู่ตลอดว่าคนอื่นผิดนะ แต่ตัวเองผิดไม่ว่านะมีดปิดเวลาตัวเองผิดปิดไว้ มีก็ปิดเหมือนเอาอะไรปิดหลุมมูดหลุมคูดนั่นนะ ปิดแต่เปิดมาเมื่อไรก็เหม็นถึงเมื่อนั้น โดยมากมันเป็นลักษณะอย่างนั้นเพราะนั้นทุกคน มันก็มีอยู่แล้วคนมีกิเลสราคะโทสะโมหะจะให้บริสุทธิ์มันเป็นไปไม่ได้หรอกลูกหลานนะโลกใบนี้มันต้องเป็นอยู่อย่างนี้แหละ ตั้งแต่เรายังไม่เกิดนะ เรายังไม่เกิดมันก็เป็นมาอย่างนี้แหละ เราอยู่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละเราตายไปแล้วมันยังเป็นอยู่อย่างนี้แหละโลกใบนี้ เพราะโลกกิเลสราคะโทสะโมหะ อันนี้ก็หลวงพ่อเล่าเก่าๆให้ลูกหลานเป็นแนวความคิดเพื่อการศึกษาอย่าไปมองข้างนอกจนเกินไป อย่าไปเพ่งโทษข้างนอกจนเกินไป อย่าไปมองคนอื่นจนเกินไปอย่าไปชี้นิ้วคนอื่นจนเกินไป คำว่าเกินไปครับนะไม่ใช่ไม่ให้มองนะ ให้มองให้ชี้นิ้ว แต่อย่าให้มันเกินไปเท่านั้นนะ ให้รู้จักประมาณในการบอกกล่าวในการพูดนะ อันนี้ก็ขอ บอกชุมชนสังคม พี่น้องลูกหลานทุกคู่ทุกคนนะลูกหลานนะ อันนี้หลวงพ่อพูดในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาใกล้ตายแล้ว หลวงพ่อใกล้ตายแล้ว ก็เลยเตือน ชุมชนสังคมลูกหลานของหลวงพ่อทุกคนนะ ใครจะฟังได้ไม่ฟังก็สุดแท้แต่ เพราะนานาจิตตังนานาทัศนะ จะให้ฟังทุกคนก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะ แต่บางคนอาจจะฟังลูกหลวงพ่ออยู่เหมือนกันนั่นนะหลวงพ่อก็เลยเตือนผู้ฟังเท่านั้นนะไอ้ผู้ไม่ฟังก็ไม่ว่ากันนะว่าก็ว่าไปทำก็ทำไป สรุปแล้วนั่นแหละการพูดการกล่าวออกไปนั่นแหละกรรมชั่วอย่าทำจะได้ดีกว่าการคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วอย่าทำจะได้ดีกว่านะ เมื่อเราคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วลงไปแล้วนะกรรมชั่วคือการกระทำจะตามให้ผล ตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลังนะ อันนี้ให้ฟังให้ศึกษาให้ฟังเอาไว้นะลูกหลานนะ ตอนนี้ไปหลวงพ่อพูดอะไรมากมายหลายๆวันให้ฟังแล้ววันนี้เอาเพียงแค่นี้ก่อนนะลูกหลานนะเอารับพรนะทีนี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวัตติโต สัพพเวรมาติกันโต นิพ โบโต จตุวังภาวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตารายโย ติขายุโก ภาวะอภิวาทนาสิ ลิ สานิจังวุธาปจายโน จัต ตารโอธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลายุโนภราโดทีโร
วันนาโดปฏิภาณโด
สุขาสดาตเมธาวีสุขังสวาธิคาสติ อายุงดัตตวาพลังวันนางสุขันจาปฏิภาณโด ดีคายุยาสวาโหติ ยาทายาทุปปัสสติติภวตุสัพพมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทีภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย .com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา